ยังจะได้เงินจากลุงพลสิบล้านหลอกตัวเองไหม ก่อนนอนก็สิบล้านสิบล้านสิบล้านกราบพระก็สิบล้านสิบล้านตื่นมาเข้าห้องน้ำก็สิบล้านสิบล้านสิบล้าน กินข้าวก็สิบล้านสิบล้านสิบล้าน เดินไป ไล่ไปสวนก็สิบล้านสิบล้าน ขับรถไปก็สิบล้านสิบล้าน เขียนคิ้วอยู่ก็สิบล้าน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  อย่าปล่อยให้ มีความว่างเกิดขึ้นเพราะคุณจะกลัว คุณต้อง ไปสนใจในเรื่องอื่นไปเรื่อยๆอย่า ถ้าเผลอนิ่งไปจิตใจคุณกำลังจะตกต่ำลง ดังนั้นคุณต้องโลภเข้าไว้สิบล้านสิบล้านสิบล้าน นะครับ สวัสดีครับแอดนางลบครับแอดนางฟ้าครับผมนะครับคุณสิริพาเนาะชัดเจนนะครับว่าทำไมพวกเราบอกว่าลุงพลจะพ้นมลทินเพราะเรื่องนี้ นะครับ จะให้เราคิดเป็นอื่นไม่ได้เพราะเรายึดกฎหมายเรายึดขบวนการที่ถูกต้อง คุณจะบอกว่าลุงพลเป็นคนผิดคุณจะต้องหนึ่งคุณจะต้องสอบสวนโดยชอบด้วยกฎหมายสองคุณจะต้องมีหลักฐานมีจับพยาน ไม่มีเลยแล้วจะให้ลุงพลติดคุกอยู่อย่างนั้น คุณกำลังมโนอย่างเดียวเลยนะครับ คุณนรินทร์ครับคุณสากลนะครับผมนะฮะสวัสดีครับนะนะครับมาแล้วครับ The Power of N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  ครับ มีนดมีมดหลายตัวนะครับสวัสดีครับเซฟอิสระครับผมนะ นะฮะ นะฝากติดตามดูแล อย่างใกล้ชิด นะฮะกับ พี่เชฟอิสระของพวกเราด้วยนะครับนะครับ แต่ก่อนมโนจนลืมแต่เดี๋ยวนี้คงหลอนแทบเข้าข้างหลอนฮะ จนมาคิดเอาสินต่างสินอาทรัพย์สินลุงพลมาประเมินแล้วครับเพราะว่า มันคิดว่ามันจะชนะ มันจะต้องท่องว่าชนะครับ มิฉะนั้น มันจะต้องกลัวที่สุด กลัวเพราะอะไรครับเพราะมันไปใส่ร้าย คนอื่นไปเยอะ มันจะต้องข่มใจตัวเองมันจะต้องหลอกไปเรื่อยๆบอกหลอกว่าลุงพลแพ้ลุงพลแพ้ จิตจะต้องอยู่ในคำว่าชนะอย่างเดียว จึงฮึกเหิมอ่ะ ถ้าบอกเฮ้ยลุงพลแพ้ว่ะมาฟังเราเมื่อไหร่อาจารย์วิรชาติก็บอกลุงพลชนะไปฟังแอดอิสระกับลุงพลชนะไปฟังพี่ธนันก็ลุงพลชนะ ไปฟังน้องนาทีก็ลุงพลชนะแน่นอนไปฟัง นางฟ้า นางซาตานก็ลุงพลชั่วชั่ว <laughs> ทีนี้ ใจมันแป้วแล้วครับกู พอจะไปฟังบักแห้งบักแห้งก็บอกว่าเออลุงพลถูกนะ <laughs> เอ้าเวรกรรมแล้วกูเหลือแต่กูคนเดียวเลย กูจะไปยังไงวะอ้าวกูวันนี้กูจะคิดราคา ทรัพย์สินลุงพลแล้วกัน พูดไปยิ้มไป <laughs> เอออันนี้รถคันนี้สามแสนห้าเรียงกันไป คือเขาเรียกว่า ต้องรักษาจิตตัวเองนะครับ ให้อยู่ในมุมที่ตัวเองดีกว่าลุงพลให้ได้ ต้องรักษาจิตตัวเองความคิดตัวเองให้เหนือกว่าลุงพลไว้ หนึ่งเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำก็คือเข้าขั้นโรคจิต ย้ำคิดย้ำทำว่าตัวเองชนะลุงพลตัวเองดีกว่าลุงพลตัวเองรวยกว่าลุงพลต้องคิดอย่างนี้ไว้ แล้วก็ข่มพี่สาวไว้อดีตพี่สาวมันต้องข่มอย่างนี้ครับจิตใจเขาจะได้ฟูจิตใจเขาจะได้เหิมเกริมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ถ้าไปคิดตรงข้าม ใจมันไม่ไปเลยนะครับ บางคนขนาดผัวยังถอดใจแล้ว ไอ้คนที่เดินเคียงข้างกันมามึงก็เริ่มที่จะเตือนกันแล้ว <laughs> เอาแล้วทีนี้กูจะเหลือใครละ อีกคนหนึ่งอยู่แต่กับหมา ขับรถไปแต่กับหมา เอาแล้วครับก็คงเวรกรรมก็จะทำให้ คือคำพูดของเขาเนี่ย บางครั้ง สมมติว่าคนเขาเชื่อคนเหล่านี้จริงนะ ถ้าว่า เอฟ ซี เขาเชื่อ แบบว่าเชื่อตาใสเลยว่าเชื่อตามที่เขาว่าเนี่ยว่าลุงพลเลวลุงพลถ้าวันใดวันหนึ่งความจริงมันปรากฏ ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าลุงพลบริสุทธิ์แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไร ดังนั้นคุณจะต้องพูดคำขอให้ศาลตัดสินว่าลุงมันไม่ผิดนะ ฉันก็ไม่ให้อภัยมันเพื่ออะไรเพื่อจะดึงใจคนที่เชื่อเขาไว้ ให้เชื่อต่อไปว่ากระบวนการมีปัญหา แต่จะเสี่ยงนะครับจะเสี่ยงนะถ้าไปถึงขั้นนั้นคุณจะเสี่ยงเสี่ยงในการละเมิดศาลได้ นี่คือกรรมมันกำลังจะตามทันนะ ต่อไปก็มาก็กฎหมายมันจะปิดปากมันเอง มันจะพูดอะไรให้ เอฟ ซี ฟังล่ะ เอ้ยอย่าไปเชื่อมันเชื่อฉัน ศาลตัดสินว่ามันไม่ผิด ฉันก็ไม่ให้อภัยมัน ทีนี้มันจะเริ่มเดียวดายเดียวดาย โดดเดี่ยวเดียวดาย นี่แหละครับ อะไรที่ไม่มีคุณธรรมอะไรที่มันเป็นการอาฆาตแค้นพยาบาทไม่เคยพาให้คนเหล่านั้นไปทางเจริญ ความอาฆาตพยาบาทไม่เคยทำให้เขาเจริญ แล้วเขาเจริญไหมล่ะ เดี๋ยวคนที่ด่าลุงพลทั้งหมดเจริญไหม คนที่ออกไปด่าลุงพลทั้งหมดแล้วก็ยูทูบเบอร์ฝั่งโน้นที่ช่วยกันด่าลุงพลทั้งหมดมาสามปีผมถามว่าเขาเจริญไหมครับนี่แหละครับคือคำตอบเรื่องเวรกรรม คนพยายามจะออกไปตำหนิตำด่าลุงพลล่าสุดเนี่ยเขาจะเจริญต่อไปไหมล่ะ มันวัดจากนามธรรมก็คือเวรกรรมได้ง่ายๆคือคุณไม่เจริญทางโลก เจริญทางโลกคืออะไรครับก็คือสิ่งที่คุณทำด้วยการได้ทรัพย์มาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย นี่คือการที่มาจากบุญกุศลถ้าคุณไปปล้นชิงวิ่งราวได้ทรัพย์มาเขาไม่เรียกว่าเป็นบุญแต่คุณทำบาปเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้น และสิ่งเหล่านั้นมันจะนำความทุกข์มาให้คุณคือถูกจับถูกดำเนินคดีล่าสุดเสียแป้งหนีคุกอยู่เนี่ย เสียแป้ง เพราะว่ามีคดีเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยตัวเองมีความสุขเต็มไปหมดเลยโอ้ยขอบคุณมากครับคุณสิริครับขอบคุณมากๆครับ นั่นคือการอยากรวยอยากมีความสุขด้วยการ ทำผิดกฎหมาย ไม่มีคุณธรรมมีความโลภ ทำให้อยากได้ เงินได้ทองได้สิ่งของได้เครื่องต่างๆมาแล้วผิดกฎหมายเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นบุญไม่ได้เกิดมาจากส่วนบุญแต่มาจากคุณต้องทำบาปในชาตินี้เพื่อหลอกลวงโกหก โกงมาเนี่ย สิ่งที่คุณมาคิดว่าเงินคือพระเจ้าเพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุข มันเป็นบาปครับเพราะไม่นานมากสิ่งนั้นมันจะนำให้คุณตกตกนรกหรือมีความทุกข์บนโลกเช่นตำรวจจับ เป็นต้น ลุงพล เขายากจนเขาก็หากินตามที่ความสามารถของจะของเขาจะทำได้ก็คือขายไก่ กรีดยาง รับรับจ้างทั่วไป เขาว่าเป็นมีความอดทนมีขันติ ที่จะไม่ทำความชั่วนี่เขาเรียกว่าขันตินะครับ ไม่ใช่ว่า ขันติที่ ที่จะขายไก่นะครับ ไม่ใช่ว่าอดทนที่จะขายไก่ไม่ใช่นะครับ มันจะมีเหตุของมัน ขันติอดทนในความหมายของพระพุทธเจ้าก็คือ มีขันติที่จะไม่ทำบาป มี ธรรมะข่มใจที่จะไม่ทำความชั่ว นะครับแต่การอดทนเพื่อจะทำในสิ่งที่ตัวเองมีเขาเรียกว่าขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรอดทนร่างกายเหนื่อยล้า มันมาจากความคิดว่าเราช่วงนั้นเราอยากได้เงินจากเรื่องนี้เพราะอะไรเรามีความฝันเราจึงขยันหมั่นเพียรเหนื่อยแล้วก็ทน เพื่อให้ได้เงินมาจากสิ่งที่ถูกกฎหมาย นะฮะ ดังนั้นคนอยากได้เงินมาจาก อยากให้คนบริสุทธิ์มีความผิดและฉันก็จะได้ฟ้องมันต่อเนื่อง ตามหลัก ตามหลัก นะครับที่เขาเขียนกฎหมายไว้ มันจะมีความโลภอยู่ในนั้น เมื่อมีความโลภคุณก็ไม่ถึงความถูกต้อง นะครับ ดังนั้นมันไม่มันฟังของเรามันฟังฝั่งเราเนี่ย มันคิดว่าเราพูดคำชั่วให้มันได้ยินครับเพราะว่าคำชั่วคืออะไรพูดไปแล้วมันของขึ้นอ่ะมันเรียกว่าคำชั่ว ลุงพลบริสุทธิ์ครับอ้าวคำชั่วมาแล้วลุงพลเป็นคนดีครับอ้าวคำชั่วมาแล้ว ลุงพล ต้องพ้นมลทินครับลุงพลต้อง ถูกยกฟ้องครับเป็นคำชั่วครับ ไปเปิดช่องไหนลอยมามันก็คงบล็อกไม่บล็อกไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวน้องนาทีบอกว่า ลุงพลเป็นคนดีไปถ่ายลุงพลทำบุญอ้าว กูบล็อกแล้วบล็อกนั่นบล็อกนี่ บล็อกไม่ไหวเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าลุงพลเป็นคนดี มีแต่ภาพลุงพลไปทำดี มีแต่ ตำรวจ พา นัดลุงพลไปทำบุญทำทาน ชาวบ้านลุงพลไปไหนมีแต่ชาวบ้านถ่ายรูป จำเลยที่รัก กลายเป็นจำเลยที่รักไป นะครับจำเลยที่รัก ดังนั้นโดยกฎหมาย รัฐธรรมนูญเขาก็บอกว่า สถานะจำเลยคือผู้ที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะศาลยังไม่ตัดสินคือหลักการมันก็รู้อยู่ไม่มีสมองเหรอ คุณสามารถคิดได้ว่า แต่ว่าเวลาพูดต้องระวัง เพราะว่ามันเป็นการพูดถ้าทำให้คนอื่นเสียหาย ดังนั้นพวกเราไม่เคยบอกว่าพ่อแม่เด็กเป็นฆาตกรนะครับ เราไม่เคยบอกว่าบักแห้งเป็นฆาตกรนะครับเราไม่เคยบอกว่าใครเป็นฆาตกรนะครับแต่เราแค่จะบอกว่า ลุงพลบริสุทธิ์ ที่จะพูดได้ค่ะเออมันมีพิรุษนะนี่มันพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงวะ เพื่อจะเป็นองค์ประกอบ รายละเอียดว่า มัน มันน่าสงสัยฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ลุงพลแน่ เราก็มีองค์ประกอบในการพูดแบบนี้ นะครับสวัสดีครับคุณ ณัฐ ณัฐเรียนะครับคุกนะครับคุณลูกแก้วนาคา เอฟ ซี พตนะครับผมนะครับ นางฝันเยอะเหลือเกิน <laughs> คุณ คุณเชลิบุ๊กใช่ครับ บางครั้งฝันเนี่ยเรียกว่าฝันค้างครับ เอาลงไม่ได้ ถ้าลงไม่ได้คุณจะต้องต่อความฝันนั้นไว้มันจะกลายเป็นหลอนนะครับเพราะว่ามันมันหลุดออกจากความเป็นจริง นะครับ การที่เขาเขียนไว้ข้อกฎหมายว่าถ้าเป็นคดีอาญาเป็นคดีฆาตกรรมเนี่ย ก็หมายความว่าถ้า ถ้าตกเป็นจำเลยปุ๊บก็สามารถมันมีหลายแบบจำเลยแบบสารภาพ คนที่สารภาพผิด ก็ถือว่ายังไงศาลก็จะพนักงานสอบสวน อาจจะสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับหรือสารภาพในชั้นศาล กับ มันก็คงยากนะ ส่วนมากจะสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนเป็นหลัก บางคนต่อสู้ในชั้นศาลคืออยากอยากอยากลองแต่ว่าเรียกว่า มันคงยากนะคนจะไปสารภาพในชั้นศาลส่วนมากจะยากนะส่วนมากมีจะไปกลับคำในชั้นศาลหมายว่ากลับคำในทางที่ถูกคือไม่กล้าโกหก พอได้ยินอยู่แต่สารภาพโดยโดยมากก็คือในระหว่างการสอบสวน มีหลักฐานมากเกินไปจนจนต้องจำนนด้วยหลักฐาน จะต้องรับสารภาพไป นะครับการรับสารภาพก็เป็นการคือไม่มีใครอยาก เชื่อว่าตัวเองทำผิดแล้วต่อสู้ไปในชั้นศาลตั้งสามศาลเนี่ย มึงจะชนะสามศาลได้ยังไงถ้ามึงเป็นคนทำแค่ศาลแรกมึงก็แย่แล้ว เพราะว่าถ้ามึงเป็นคนทำยังไงก็มีร่องรอยหลักฐานเขาจึงบอกว่า คนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยหลักฐาน ดังนั้นคนที่กระทำผิดจริงๆโดยมากเขาจะรับสารภาพ เพราะว่าการทำชั่วนี่ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆคนจะทำชั่วถึงการทำให้คนตายเนี่ยโดยมากก็มาจากอารมณ์ชั่ววูบความโทสะโมหะ โทสะ โกรธ ทำไปแล้วอารมณ์ชั่ววูบแล้วมันนึกได้คนนึกได้ก็คือเขาไม่มีความชั่ว ที่ติดตัวมาเป็น ฆาตกรร้อยศพ ที่มีประวัติการฆาตกร บางครั้งมันเคยชินไปที่จะฆ่าคน นั้นคนฆ่าคนจะต้องมีประวัติ เพราะมันเคยชินมันพลาดมันก็เคยชิน เอ่อเรียกว่าอารมณ์ถึงขั้นหนึ่งแล้วเขาก็จะพลั้งมือไปอีก นะครับ ลุงพลไม่มี ประวัติการเป็นอาชญากรเลย จะให้ฆ่าคนได้ไงแล้วฆ่าใครฮะ จะให้ฆ่าเด็กอายุสามขวบครับ คือมันโหดร้ายเกินไปที่จะให้กล่าวหานะครับไม่ได้หมายว่าลุงพลจะเป็นคนชั่วร้ายจะจะฆ่าเด็กครับเวลานี้ต้องบอกว่าคุณใส่ร้ายเขาโหดร้ายเกินไป เออถ้าผู้ใหญ่ด้วยกันเนี่ยมันพออาจจะเชื่อได้ว่ามัน มันคง มีอาการอ่ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการโกรธมีการลงมือลงไม้ด้วยกันแล้วก็มีฝั่งหนึ่ง อาจจะทำให้ตายแบบนี้นะครับขอบคุณคุณสิริครับนะครับที่มาเป็นคนกันเองนะดังนั้นเรื่องนี้จึงบอกว่า impossible <laughs> เป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลจะ เป็นคนลงมือทำหรือวางแผนเป็นไปไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมานะครับ ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะมองต่อว่า ใครที่กำลังใส่ร้ายลุงพลอย่างต่อเนื่องอยู่ ผมเข้าผมผมรู้สึกว่าเขากำลังหลอกตัวเอง เพราะคนรอบข้างเขาไม่เอาแล้ว คนรอบข้างเขาหนีแล้ว บางคน ผัวยังผัวงอนไปแล้วจะเหลือใครล่ะทีนี้ ถ้าแน่จริงให้สามบ้านออกมาเรียงหน้ากันบอกว่าลุงพลเป็นคนเลวคนร้ายเลยเรียงหน้ามาพูดเลย ถ้ามั่นใจอ่ะ แต่ก่อนนี้ทำไม ไม่ ไม่แก้ต่างให้ลุงพลนะ การไม่แก้ต่างคนที่อยู่ในละแวกเดียวกันไม่แก้ต่างมันก็ มันตีความว่า มีการบริหารจัดการในกลุ่มคนเหล่านี้ไหม ทำไมเขาไม่ปกป้องคนดี มันก็จะมีคำดราม่าไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับมันจะเกิดการดราม่าไปเรื่อยๆนะครับว่า คุณ ไม่ปกป้อง ป้าแตนไม่ปกป้องลุงพล ถ้าคุณไม่รู้เรื่องว่าเป็นใครคุณก็ต้องปกป้อง การอยู่เฉยๆเท่ากับการช่วย ให้ลุงพล เข้าสู่หลักประหาร ให้ป้าแตนเข้าสู่หลักประหาร มันต่างกันยังไงล่ะครับคุณไม่ปกป้องคนบริสุทธิ์ คุณเห็นว่าลุงพลเป็นคนทำทั้งทั้งทั้งสามบ้านเลยเหรอ ก็คงไม่ใช่อ่ะ แต่คุณอยู่เฉยๆทำไมก็หมายความว่าคุณสนับสนุนแหละครับเพราะว่าคุณอยู่ด้วยกันเป็นก้อน ก็ไม่แปลกครับที่ป้าแตนจะพูดคำนั้นออกมาครับ เพราะเขารอด เขารอดมาในหลายสถานการณ์ได้ โดยคนรอบข้างตั้งแต่เกิดมาคานตามกันมาอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ปกป้องเขาเลย ถ้าเป็นคุณเจอแบบป้าแตนน่ะคุณจะ อยู่ยังไงล่ะ คิดถึงด้วย นะครับเวรกรรมกำลังตามท่าน คำสาบานออกดอกออกผลจะสมบูรณ์แล้ว คนที่ไปด่าไปว่าไปใส่ร้ายทำลายผู้บริสุทธิ์สมมุติว่าคุณไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ให้สังเกตว่าที่คุณไปโกรธคนใดคนหนึ่งคุณใส่ร้ายทำลายเขาด้วยชื่อเสียงมาตลอดสามปีแล้วทำไมกูไม่เจริญวะ แล้วทำไมกูมีปัญหานั่นคือหมายความว่าตีความได้ว่า กำลังไปคุณกำลังไปใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ ให้เขาเสียชื่อเสียง คุณพยายามที่จะให้เขามีปัญหาทางการใช้ชีวิต ไปไหนมาไหนไม่ได้มีแต่คนด่าคนว่า ถ้าถ้าลุงพล ไปทำอะไรแล้วติดขัดติดนั่นติดนี่จากการถูกใส่ร้ายป้ายสี หากินลำบาก ก่อนที่ก่อนนั้น คุณหาลุงพลหากินลำบาก ลุงพลไปทำทำงานที่ไหนไม่ได้เพราะการใส่ร้าย ลุงพลถ้าไม่มี เอฟ ซี ลุงพล มาตามว่าลุงพลไม่ผิดแล้วก็ต่อสู้ร่วมลุงพลลุงพลจะเป็นครอบครัวที่ไม่มีอะไรจะทำ ทำกินไม่ได้ครับไปขายไก่ใครก็ไม่ไม่ซื้อหรอกครับ เพราะคุณบอกว่าเขาฆ่าเด็ก ใครจะจ้างเขากรีดยางกรีดยางตัวเองจะเอาเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงครอบครัว ลุงพลอัตคัดขัดสนตั้งแต่พวกคุณใส่ร้ายป้ายสีผลนั้นมันเป็นวิบากกรรมครับ ลุงพลเดือดเนื้อร้อนใจทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นมันเป็นวิบากกรรมที่มันเป็นผลจากลุงพล ลุงพลเสียหายลุงพลเดือดเนื้อร้อนใจลุงพลถูกใส่ร้ายคนก็ไปทำบุญไปทำงานใดๆก็ไม่ได้ ตอนนั้นลุงพลเจอวิบากกรรมแบบนี้ พวกคุณก็จะเจอวิบากกรรมแบบนี้ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่มีใครว่าคุณเลวคุณชั่วแต่คุณทำอะไรไม่ขึ้น นั่นคือวิบากกรรมมันมาส่งผล ก็คงรู้แล้วครับว่าใครจะพินาศต่อไป ใครจะหายนะ ถ้าผลมันตรงกันข้ามบริบูรณ์ ลุงพลบริสุทธิ์บริบูรณ์พวกคุณจะจะรู้ว่านรกมีจริง คุณจะต้องหลอกลวง เอฟ ซี ของคุณว่าลุงพลฆ่าเด็กนะเพียงแต่ว่าศาลตัดสินลุงพลบริสุทธิ์คุณก็จะเสี่ยงในการที่จะละเมิดอำนาจศาลไปเรื่อยๆ